ครับพูดถึง TONYPHEE นะครับก็ รู้จัก TONYPHEE ครั้งแรกตั้งแต่ช่วง Bedroom Studio ในช่วง ที่จัดรายการวาทิตก็จะเป็นเพลง แนะนำสำหรับศิลปินที่ทำเพลง Bedroom ทำเพลงเองในห้องนอนพอได้รับการแนะนำจากช่วง Bedroom แล้วก็มาเปิดใน Fat Radio นะฮะ รู้จัก TONYPHEE ครั้งแรกก็ก็แปลกตั้งแต่ชื่อฮะเพลงของ TONYPHEE เพลงกลัว
อาจเพราะกลัวความรู้สึกทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้
พอฟังเพลงแล้วเฮ้ยเพลงดีพอสิ้นปีเนี่ยเพลงกลัวของ TONYPHEE ก็กลายไปเป็นเพลงที่อยู่อันดับที่หนึ่ง ในร้อยอันดับของ Fat Radio หลังจากนั้นพอมาปีนี้เนี่ย TONYPHEE ก็ทำอัลบั้มเต็มกับ Work Gang แล้วก็ส่งเพลงคนที่แสนดีมาแล้วเพลงคนที่แสนดีก็กลายมาเป็นเพลงที่อยู่อันดับที่หนึ่งของ Fat Radio ซึ่งณปัจจุบันนี้นี่ก็หกสัปดาห์แล้วครับก็ก็เป็นเป็นศิลปินใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองถ้าอยากรู้ว่าดียังไงก็ลองไปฟังอัลบั้มชุดนี้ดูครับ
ฉันก่อนหากชีวิตเธอหมดสิ้นทุกสิ่ง ยอมรับได้ไหม เรื่องจริง จากวันนี้ เราจะเป็นเช่นไรอะไรที่ดีแต่สิ่งที่เธอควรจะเป็นในวันนี้แค่จากฉันไปไหนก็พอ แค่ไหน เราก็จะไม่ทิ้งกันถึงวันมันเวียนจะไม่แปลเปลี่ยนให้ลำบากยังไงก็ไม่จากเธอไปไหน พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงถึงมันจะต้องทนทนแค่ไหน ฉันจะอยู่ข้างเธอ มี มีเพื่อนของผมด้วยขอเชิญคุณคิววงฟลูด้วยนะครับ
เธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี
งั้นมาฟังเพลงนี้กัน
ชื่อเพลงว่าคนที่แสนดีครับตอนนี้มี เอ็ม วี แล้ว นางเอกน่ารักมาก
แล้วพระเอกอ่ะ
ทุกคน ทุกคนชอบแต่นางเอกเพลงเพลิงอะไรไม่สนใจละ
ทุกคนอยากชาร์จแบต
นะเขามาหรือเปล่าเนี่ย ขอให้คืนนี้ทุกคนได้เจอคนที่แสนดีของตัวเองนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเจอ ฉันไม่เคยลงทางได้เจอแต่ความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันได้แต่นั่งมองมือดูคนอื่นเฉยๆฉันไม่เคยไม่เคยเลย มันไม่เคย ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะ อะไรแต่ทุกสิ่งยอมให้เธอ ทุกสิ่งยอมให้เธอ
ชีวิตฉันมีความหมาย
เพลงนี้เราทำให้เราได้รู้จักกันนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงกลัวนะครับ ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะ เธอนั้นเข้าใจ เขาไม่ได้รู้ ความรู้สึกที่อยู่ข้างในและความหลังที่ผ่านพ้นไป มันเป็นเช่นไร อยู่ทุกที เธอเอาไว้ และความหลังที่ผ่านพ้นไปจะทำร้ายข้างในจิตใจของฉัน จะผ่านไปนานนานสักเท่าไหร่ฉันยังหลอกตัวเองอยู่ว่าตอนนี้ฉันไม่เป็นไร อาจเพราะกลัวความรู้สึกทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้เพราะกลัวว่าต้องเจ็บ หน้าเธอทุกทีกลัวจะร้องไห้ออกมาและไม่เห็นน้ำตาฉันคง เสียใจ กลัวเธอทำร้ายหัวใจของฉัน
อะไรนะฮะ ถอดเสื้อ
ท่อนสุดท้ายแล้วนะฮะ อาจเพราะกลัวความรู้สึก ทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้อาจเพราะกลัวเธอต้องเจ็บเลยต้องหลบหน้าเธอทุกทีกลัวจะร้องไห้ออกมาและเธอไม่เห็นน้ำตาแล้วฉันคง กลัวเธอทำร้ายหัวใจ เมื่อเธอทุกอย่าง วันที่เคยผ่านไป จะรักมันได้และเราไม่รู้ว่าจะจะเป็นไป อาจจะกลับย้อนไป ใจบ้างไหมเธอ ฉันยังคงรักเธอ